สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ Linkdoball ครับช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาฮะรอทางการแมนยูคุยค่าฉีกสัญญาฉลุยพร้อมตั้งรูเบน อโมริมเป็นกุนซือใหม่ โดยข่าวนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดินเกมสายฟ้าแลบทาบทามอโมริมทันทีนะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยประกาศปลดเอริคเทนฮากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแถมมีโอกาสได้ตัวกุนซือวัย 39 ปีมารับงานด้วย เนื่องจากเชื่อว่าเขานะครับพร้อมพาตัวเองมาสัมผัสกับเกมในพรีเมียร์ลีกเต็มแก่หลังเคยตกเป็นข่าวกับเวสต์แฮมและลิเวอร์พูลโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวนาวกระเดื่องนะครับเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญา 10 ล้านยูโรเพื่อให้รูเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยสปอร์ติ้งยืนยันได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากแมนยูสำหรับการแต่งตั้งอโมริมแล้ว ส่วนอโมริมเองนะครับได้ตอบตกลงกับข้อเสนอและโปรเจกต์ของแมนยูไนเต็ดไปแล้วด้วยครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยฮะผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่าง Linkdoball ครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้ครับแอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ